นี้น้องเป็นสิวอุดตันนะคะ อุดตันทุกรูขุมขนก็ว่าได้ เคสนี้เป็นสิวอุดตันหัวปิดแล้วก็หัวเปิด แซมแซมกัน แซมแซมกันในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าฝังอยู่ในผิวเกิดได้ทั้งหัวปิดแล้วก็หัวเปิด สิวอุดตันแบบนี้ ถ้าเราปล่อยไว้หายไหม แบบเคสนี้น้องปล่อยไว้นานจนหัวดำตอดำก็ไม่หาย ฉะนั้นพี่กุ้งกดสิวแนะนำว่าสิวอุดตันกดนะคะ กดค่ะ หายสิวนะ กดออกได้สุด กดออกได้หมดในเม็ดที่เรากดให้ เทคนิคพี่กุ้งกดสิวนะคะ เวลาที่เราทำการกด เราจะกดแบบไหน ให้สิวออกสุด สิวออกออกสวย ผิวลูกค้าต้องแข็งแรงด้วยนะคะ เราถึงจะสามารถกดออกได้ปริมาณมากเม็ด และสามารถกดได้ทุกอณูรูขุมขน แบบที่ผิวไม่ระบมหรือว่าอักเสบ และเวลาที่เราทำการกดออกปริมาณมากเม็ด การสมานผิว ดูแลผิวหลังจากการกดสิว ก็สำคัญเช่นกันนะคะ เราจะสมานผิวดูแลผิวอย่างไร ให้ผิวหลังกดไม่ระบม ให้ผิวหลังกดไม่อักเสบ ให้ผิวหลังกดไม่เกิดรอยสิว พี่กุ้งกดสิว แนะนำสีสหายปราบสิว ดูแลผิวหลังกดด้วยนะคะ เพื่อสมานผิวหลังจากการกดสิว ละลายหัวสิวจะทำให้สิวอุดตันที่ฝังกดง่าย มาร์กสาหร่ายลดสิว พอกสร้างผิวให้แข็งแรง ลดการเกิดสิวใหม่ ครีมยางลบ ทาเป็นประจำเช้าเย็น ดูแลผิวรอยช้ำรอยจ้ำม่วง รอยกดสิว ไม่ทิ้งรอยสิว เมื่อเรากดปริมาณมากเม็ด ผิวเกิดการระบม เกิดการอักเสบ ให้พอกหรือแต้มด้วยน้ำโสมแต้มสิวนะคะ ลดการอักเสบ ดูแลผิวหลังจากการกดสีสหายปราบสิว เทคนิคพี่กุ้งกดสิวนะคะ